สวัสดีฮะท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดนะฮะไม่ได้เจอกันนานสวัสดีปีใหม่โอ้โห รู้สึกว่าจะครึ่งปีนะฮะที่พี่อู๊ดไม่ได้อัพคลิปขึ้นไปนะฮะโอ้โหท่านผู้ชมฮะ โอ้โหต้องขอประทานอภัยด้วยนะฮะที่พี่อู๊ดติดภารกิจไม่สามารถที่จะอัพคลิปให้น้องๆชมได้นะตอนนี้พี่อู๊ดก็กลับมาแล้วอย่างไรก็ขอให้น้องๆช่วยกดไลค์ Subscribe กับ เออช่องพี่อู๊ดด้วยนะครับโอเค เอานะตอนนี้พี่อู๊ดก็อยู่ที่บ้านหลังใหญ่ของพี่อู๊ดนะฮะที่นี่เป็นคอกม้าโอ้โหมีป่าด้วย ว้าวอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้น้ำพุน้ำตกโอ้โห อ่ะเดี๋ยวนี้พี่อู๊ดก็จะไป พาน้องๆไปชมฟาร์มม้าของพี่อู๊ดนะฮะคอกม้า มาดูก่อน ที่นี่มีอะไรบ้าง อ่าอันนี้เป็นที่ฝึกม้านะท่านผู้ชมที่ฝึกม้าโอ้โหมีหมีด้วยมีหมาป่าไฮยีน่านะ อ่ะ ปะ อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้อะไร อันนี้เป็นที่ เลี้ยงม้านะท่านผู้ชมฮะที่เลี้ยงม้า โอ้โห ปึ๊บ น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe ให้กับพี่อุ๊ดด้วยนะโอ้เรามาตัวเปล่าเลยไม่มีอาวุธเลยอันนี้เป็นคอกม้าเห็นไหมนี่นี่เลื่อนได้ด้วยเนี่ยนี่โอ้โหม้า นี่มาเดี๋ยวพามาชมคอกม้าก่อนก่อนที่เราจะพาม้าไปฝึกนะนี่ ว้านี่สีขาวนี่ออกทางนี้ก็ได้นะนี่ โอ้โห มีหลายตัวเลย นี่สีดำนี่สีอะไร นี่ไหมอ้าวตัวนี้ม้าหาย ม้าไม่มี ว้าว ม้าเพียบม้าเพียบ นี่ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อนะก่อนที่เราจะไปฝึกม้า อ่ะนะ ไป นี่อันนี้เป็นที่อะไร น่าจะเป็นที่วอร์มม้านะท่านผู้ชม อ่าวอร์มม้าก่อน มาดูนี่ที่ฝึกม้าใช่ไหม นี่ training เออที่ฝึกม้านะ เราจะพาม้าไปฝึกนะ อืม อันนี้ที่ วอร์มม้าที่แสดงโชว์ ตรงไหนอีก นี่ตรงนี้ก็ที่วอร์มม้านะโอเค ได้เลยได้เลย นี่อันนี้เป็นม้าที่เราเลี้ยงไว้ มีลาด้วยนะเดี๋ยวเราจะลองฝึกม้ากันก่อนอันนี้ก็เป็นคอกม้าอีกเหมือนเดิม นี่ คอกม้าเรามีหลายที่นะนี่ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดูข้างนอกก่อนดูข้างนอกก่อน นะฮะ อ่า อันนี้ แล้วก็เลี้ยงวัวไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเลี้ยงวัวกระทิง แล้วก็วัวนมนะท่านผู้ชม ออกก่อนออกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขวิดเราเดี๋ยวมันขวิดเรานะฮะท่านผู้ชมอ่ะ เดี๋ยวเราไปขี่ม้าก่อนนะฮะเอาม้าออกไปฝึกสีอะไรดี สีอะไรดีฮะน้องๆสีดำดีกว่าเท่ดี เดี๋ยวก่อน เรามีลาแล้วเรามีม้าแล้วต่อไปเหลือลานะ เดี๋ยวฝึกม้าก่อน ลาฝึกทีหลัง ปิดประตูเดี๋ยวมันออกอ้าวไป ไปนะอ่ะ ไปวอร์มก่อนนะอบอุ่นร่างกายม้าก่อน อันนี้เป็นสถานที่วอร์มอ่ะเข้าไป นี่อุ้ยเราเป็นผู้หญิงนี่นะเพิ่งรู้นะเนี่ย อ่ะกระโดดหน่อย วอร์มม้าก่อนนะท่านผู้ชมฮะ ก่อนที่จะเอาไปฝึก นะ นี่ วอร์มอบอุ่นร่างกายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขวาบ้างเลี้ยวขวาบ้าง นี่กระโดดหน่อยพื้นทรายมันนุ่มนะ ฟึบ พื้นทรายมันนุ่ม อืม ปึ๊บอ้าวฟึบ นุ่มไหมนุ่มไหมนี่อ่ะออกไปละ เป็นไงบ้างฮะน้องๆคิดถึงพี่อู๊ดบ้างหรือเปล่านะโอ้ไม่ได้เจอกันนานเลย อ้าวอันนี้เป็น training เห็นไหมที่ฝึกม้าที่ฝึกม้าไป กระโดดเข้าไปเลยนี่ไปฮะไปทางไหนทางนี้ก่อนไหม ไม่ใช่ละผิดทาง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฟึบ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเริ่มจากจุดไหนฮะ งงงงงงอ๋อ นะฝึกความคล่องตัวในการขี่ม้าอ้าว ปึ๊บเลี้ยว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 โอ้โหเลี้ยวไม่ทัน โอ้โห อ่ะอันนี้แบบ วิ่งเหยาะเหยาะกันวิ่งเหยาะกัน อ่ะวิ่งเหยาะ โอเค วิ่งเหยาะนะฮะ อึ๊บ อ่า กระโดดเบาๆเหยาะๆไม่ต้องเร่งความเร็วมากกระโดด เฮ้ยอันนี้กระโดดโอ้โหถึงถึงโอ้ยใช้ได้ใช้ได้อือหือ อ่าฝั่งนี้มั้ย กระโดดกระโดดนี่เสียงหมีเปล่าวะกระโดด กระโดดอ่าเนี่ยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง โอ้วันนี้วันนี้ฝึกได้ ค่อนข้างดีนะฮะมันมีหมีอยู่ข้างนอกด้วยกระโดดอ่า กระโดดเอ้ยเจ้าหมีสวัสดี กระโดดยืดถึงไม่ถึงโอ้โห อ่ะ ต่อไปเร่งความเร็วสักหน่อยนะฮะ อืม นี่เอ้ยไม่ติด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 นิดนึง เออเฮ้ยติดอืม กระโดด เร่ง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 ความเร็ว กระโดด กระโดด เฮ้ยติดอีกแล้ว กระโดดถึงไหมถึงนะโอเค วันนี้เรา ฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม กระโดดนี่กระโดดเข้าไปสนามนี่โอ้โหเป็นไงบ้าง คล่องขึ้นคล่องขึ้นเห็นไหม เลี้ยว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 โอเค เอาละตอนนี้เราฝึกม้าได้อย่าง คล่องแคล่วแล้วนะอ้าว อ่านี้เป็นที่นั่งของผู้ชมนะ สำหรับเข้ามาชมการแสดงของม้า เนาะมีจุดไหนจุดไหน อ่า อันนี้ใช่ไหม อ่าอันนี้ด้วยนะอันนี้ก็เป็นที่ฝึกม้าไม่อันนี้เป็นที่แสดงที่แสดงม้ากระโดดนะโอเคกระโดดได้ไหม กระโดด กระโดดโอ้ยถือผ่านไหมผ่านไหม กระโดด เฮ้ยมีหมาป่าเข้ามาด้วยเดี๋ยวจัดการเลย เฮ้ยกระโดดกระโดดนี่โอ้โหเอาละไม่ต่อไปเป็นการแสดงการหนีหมาป่า โอ้โห กระโดด สุดยอดเลยเราแม่ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมกระโดด กระโดดอีกสักทีกระโดดโอเคเอาละ ฝึกคล่องแล้วนะวันนี้ทำการฝึกม้าโอ้ใกล้มืดยังใกล้มืดยังดูก่อน มืดไหมมืดไหม อ๋อยังนะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมกลับไปที่บ้านของพี่อู๊ดดีกว่า ไปทำอาหารกินก่อนนะฮะไปทำอาหารกินก่อน อ่ารู้สึกว่าหิว อ่า อ้าวจะมืดแล้วนี่เดี๋ยวก่อนดูบ้านของพี่อู๊ดก่อนอ้าวเห็นบ้านแล้ว โอเคพาม้าไปด้วย นี่ เริ่มหิวเริ่มหิว ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ นี่บ้านของพี่อู๊ดแม่เลยจอด มืดแล้วมืดแล้วโอเคเป็นไงบ้างท่านผู้ชม ว้าว เอาละ สวัสดีปีใหม่นี่วันคริสต์มาส อ่ะ อันนี้เป็นบ้านของพี่อู๊ดนะฮะ มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง ตู้เย็นก็มีนะตู้เย็นโอ้โหเตาไมโครเวฟเพียบเลยนี่ <laughs> นี่โต๊ะอาหารอุ้ยนึกว่า พระจันทร์เต็มดวงนะ ยังไม่เต็มดวง นี่เปียโนเปียโน อันนี้เป็นที่วอร์มร่างกายของเรานะกระโดด กระโดดโลดเต้นได้นะนี่ วืบวืบกระเด้งกระเด้งโอ้ ว้าวหิวแล้วหิวแล้ว รู้สึกว่าหิว หิวก็ต้องลงไปกินอาหารข้างล่าง ฟึบ ปึ๊บ นี่ อันนี้เป็นชั้นล่างนะฮะ ชั้นล่างห้องนี้ห้องอะไร อ่า ดูก่อน <laughs> บ้านพี่อู๊ดยังไม่เคยมาสำรวจเลย โอเค สำรวจก่อน สำรวจก่อน ปึ๊บ พื้นที่อะไรบ้างแถวนี้ มืด โอ้โห เอ้ย เดี๋ยวก่อน อันนี้ไปไหน อ๋อ เดี๋ยวก่อนฮะ ห้องครัว ห้องครัวของพี่อู๊ดอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวก่อน โอ้ เสียงหมาข้างนอกมันร้อง หมาป่าหอนแล้ว โอ้ อันนี้เป็นโต๊ะทำงานนะฮะ มีโน้ตบุ๊กด้วย อันนี้เป็นห้องนอน นอนได้นะเนี่ย โอ้ย มืดเหลือเกิน นี่อะไร นี่ เปิดให้มันสว่างหน่อยสิ มีอะไรไหม ไม่มี เฮ้ย อาหาร อาหารอยู่ไหน อาหารอยู่ตู้ไหน เฮ้ย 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 มืดแล้ว มืดแล้ว อาหาร อาหารพี่อู๋อยู่ตู้ไหนอะ นี่ป่ะ หรือห้องอะไร ทำมืดจัง โอ้โห นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำนะท่านผู้ชม อือหือ โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โห หมาป่า หมาป่า ห้องนี้ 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 โอเค นี่ อันนี้เป็นเตียงนอนของเรานะฮะ อันนี้ก็มีโต๊ะทำงานด้วย มีโน้ตบุ๊กด้วย อันนี้ที่นอนหลับ เดี๋ยวก่อนนะ นี่อาหารอยู่ห้องนี้ ไม่ใช่ โธ่ อันนี้ห้องน้ำอีกแล้ว อันนี้ล่ะ โอเค ห้องนี้เอง ที่เราจะย่างอาหารกินฮะ นี่ เฮ้ย มันจะเน่าแล้วนี่ โอ้โห เรามีทั้งวัวทั้งม้านะฮะ มีนมวัวด้วยไหม นี่ ดื่มนมวัวก่อนเลย ก่อนที่มันจะเสีย นี่ อ่า ฮ่าฮ่า อ่ะ คราวนี้เราก็มา อ่ะ ไม้ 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 แปรรูปดีไหม แปรรูป เราจะย่างเนื้อกินนะท่านผู้ชม เฮ้ย มันจะเน่าแล้วนี่ ย่างให้หมดเลยไหม ย่างให้หมดเลยนะ มันจะเน่าแล้ว ถ้ามันเน่าแล้วเราจะกินไม่ได้นะ กินแล้วจะเกิดจากการอาเจียน อ้วกแล้วก็ป่วย นี่ เต็มเลย เต็มกระเพาะ ที่เหลือก็เก็บไว้ในตู้ต่อ เฮ้ย เก็บไว้ที่ตัวก็ได้นะ อ่ะเก็บไว้ที่ตัว โอเค อ่ะน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กับพี่อู๊ดนะฮะ ก็ช่วยกดไลค์กับพี่อู๊ดด้วยใครยังไม่ได้กด subscribe ก็กดให้ด้วยนะฮะวันนี้ก็เป็นการฝึกม้าให้ดูนะฮะ เดี๋ยววันต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันแล้วกันขอหลับก่อนแล้วกัน สวัสดีปีใหม่โอ้โหไม่ได้เจอกันนานนะท่านผู้ชมนะโอ้หลับก่อนนะครับหลับก่อนหลับก่อนทุกคน นะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคิดถึงท่านผู้ชมมากน้องๆสวัสดีครับบ๊ายบายครับ